สวัสดีครับ LUNC Thailand หอยทากตัวน้อยๆต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ คลิปเมื่อคืนเสียงเบาไปนิดนึง เช้านี้ก็พยายามทำคลิปเสียงให้ดังนิดนึงครับ พอดีว่าผม ตื่นสายนะครับ เลยอัดคลิปสาย เลยต้องมานั่งอัดคลิปช่วงไปทำงานครับ ก็เลยอาจจะมีเสียงแทรกเสียงชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็ต้องขออภัยครับ ก็คลิปนี้ก็ถูกสร้างขึ้นมาไม่ได้มีเจตนาในการเชิญชวนหรือชักชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ทุกท่านต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยตนเอง เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านหามาได้เป็นเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของท่าน ท่านห้ามเชื่อผม เพราะผมเป็นคนที่พูดเชื่อถือไม่ได้คำพูดทุกคำที่พูดในคลิปไม่สามารถนำไปเป็นบรรทัดฐานในการตัดสินใจในการลงทุนได้ เพราะคำพูดผมเชื่อถือไม่ได้นะครับ ก็อย่างเมื่อคืนที่ผมคาดไว้นะครับว่า เดาไว้ดีกว่านะครับ เดาไว้ <laughs> ว่าเขาคงจะดีดขึ้นนะครับ ก็วันนี้ก็ ถ้าทำตามที่มองก็คือเริ่มเขียวแล้วนะครับ เริ่มเขียวเมื่อ ทางด้านธุรกิจนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมคาดเดาทั้งหมดนะก็ถ้ามันมีอะไรที่มันชัดเจนนะครับ อะไรที่มันชัดเจนมันก็จะกลับสู่สภาพของมันตามปกตินะครับ ถ้าตราบใดที่ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจน ทุกคนก็จะเกิดความหวาดกลัวแล้วก็หวาดระแวงนะครับ มันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์เราอยู่แล้วนะครับ เรื่องความหวาดกลัวแล้วก็หวาดระแวง อันนี้มันเป็นเรื่องปกตินะครับของมนุษย์เราอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอย่างผมก็ขี้หวาดระแวงเนี้ยก็ต้องคิดกลับกันว่า คนทั่วไปก็อาจจะหวาดระแวงเช่นกันนะครับ มันก็เป็นรูปธรรมนามธรรมอยู่แล้วที่เราจับต้องได้ครับ ก็ เมื่อมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยออกมาแบบชัดเจน แล้วก็ ผลโหวตก็ผมก็ยังคิดว่ามันผ่านแล้ว แต่เพียงแต่ว่าคนที่จะเอากับเราด้วยฝ่ายพัฒนาจะเอากับเราไหมนี่แหละครับ คือข้อจุดสำคัญแล้วทีมไหนจะเข้ามาพัฒนา เพื่อทำการเผาเหรียญก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนั้น มันแทบจะไม่มีผลแล้วนะครับไม่มีผล ไม่ว่าคุณโดคอนจะเข้ามาทำหรือไม่มาทำเนี่ย มันไม่มีผลต่อเหรียญนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณโดคอนยืดอกนะครับ ยืดอก มารับผิดชอบ ในความเสียหายครั้งนี้ แล้วจะเรียก คืนความเชื่อมั่นมาให้นักลงทุนได้ ผมว่ามันจะพุ่งในทันทีทันใดนะครับ มันจะพุ่งในทันทีทันใด เพราะสังคมเรายอมรับคนที่ กลับแก้ไขนะครับ กลับตัวมาแก้ไข ทุกคนจะยอมรับและให้อภัย มันเป็นเรื่องปกตินะครับ เราก็ไม่ก้าวล่วงของคุณโดคอนแล้วกันนั่นเป็นเรื่องของเขาเราอันนี้เรื่องของเราดีกว่านะครับเรื่องลูน่าคลาสสิก ก็ตอนนี้ลูน่าคลาสสิกก็ ทำท่าไต่บันไดครับไต่บันไดขึ้นนะครับ ก็อย่างเมื่อคืนผมก็ตัด ซื้อไปนิดนึงนะครับซื้อไปนิดนึงซื้อไว้เพื่อให้มันถึงจุดกึ่งกลางที่ผมคิดว่าผมอยากได้เหรียญไว้นะครับเพื่อ ทำตาม step ที่วางไว้ตอนแรกเลยผม step เหรียญผมเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นนะบางคนคิดเฮ้ย step เหรียญที่เราจะตัดเป็น3ช่วงอย่างที่ผมคิดนะจะตัดได้ยังไงเขาอาจจะมีเหรียญมากกว่าเราเหรียญน้อยกันเหรียญ เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับอะไรประมาณเนี้ยอย่าคิดตรงนั้นครับคิดตรงที่ว่า1เรามีเท่าไหร่นะครับ ให้หารออกไปตามจุดที่เรารับได้นะครับ สมมุติว่าเรามี100,000เหรียญผมคิดว่าใครหลายคนนะต้องมีไม่ต่ำกว่าแสนเหรียญอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ต้องมีเป็นแสนเหรียญนะครับเอาตั้งที่100,000เหรียญนะ100,000เหรียญเนี่ย เราหาร4ก็ได้หาร3ก็ได้อันนี้แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับแต่ผมขอให้เก็บไว้สัก200เหรียญนะครับ200เหรียญหรือ300เหรียญอันนี้คือให้เก็บไว้เป็นขวัญกระดานเป็นขวัญพอร์ตไว้นะครับเพราะว่าทำไมถึงผมให้เก็บไว้ถ้าเกิด ลูน่าคลาสสิกเกิดพลิกตัวขึ้นไปกลับไปอยู่ที่จุดเดิมได้ล่ะ200เหรียญที่เราเก็บใส่กระปุกไว้ มันจะเปลี่ยนเป็นมูลค่ามหาศาลให้เรานะครับในวันข้างหน้าได้อีกนิดหนึ่งนะครับอันนี้คือแล้วแต่นะครับหรือจะตัดไว้สัก1,000เหรียญก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ตัวผมตัด ไว้ก้อนหนึ่งเลยนะครับก็เหรียญนี้ผมก็จะไม่ยุ่งกับมันแล้วผมก็จะปล่อยเพื่อรอให้มันขึ้นไปถึงจุดที่โอเคแล้วผมก็ถึงจะปล่อยนะครับ ก็เราตัดเป็นประมาณแบบว่า100,000ตัดไว้4พอร์ตนะครับ4ขั้นก็คือชุดละ 250,000แต่บางคนมองว่าน้อยงั้นขอตัดเป็น 300,000 300,000ได้นะครับตามข้อตกลง 300,000แล้วมันก็จะมีเศษนะครับ 300,000 300,000ใช่ไหมมันก็จะมีเศษตัวหนึ่งที่จะต้องเป็น 400,000ใช่ไหมครับตรง 400,000นั้นนะครับเอ้ยขอโทษขออภัย ก็คือส่วนที่มันเป็น 30,000ใช่ไหมครับ 30,000มันก็จะมี 30,000 30,000แล้วก็ 40,000ครับ 40,000นะครับผมก็ขอให้ตัด อีตรงส่วนที่เป็น 40,000 ออกไป 10,000 10,000 นั้นเก็บเอาไว้ครับเก็บเอาไว้ยังไม่ต้องขายยังไม่ต้องอะไร เอาไปตั้งขายไว้จุดสูงสุดไว้เลยนะครับตัด 10,000 นั้นเอาไปก่อนให้เหลือ 90,000 นะครับแล้ว 30,000 นั้นให้ตั้งขายที่ประมาณ50 ตังค์ก่อนนะครับ50 ตังค์ ทำไมผมถึงให้ตั้งขาย50 ตังค์เพราะว่าถ้าเราตั้งขาย50 ตังค์แล้วเมื่อเหรียญแตะขึ้นไปที่50 ตังค์ปุ๊บ สิ่งแรกที่จะได้กลับมาคือ เงินต้นทุนเราทั้งหมดนะครับเราจะได้กลับมาแล้วนะครับ แล้วเราก็รอได้นะครับอันนี้คือเงินต้นทุนที่เราได้กลับมาถึงมันจะไม่มากเพราะว่าเราลงทุนน้อยเราก็ต้องยอมรับในการที่เราได้น้อยนะครับ เราจะคิดว่าเราจะลงทุนแบบ เยอะ ไอ้ลงทุนน้อยแต่อยากได้เยอะมากๆปริมาณที่มันมากเมื่อตอนมันขึ้นอันนั้นเราต้องทำใจรอครับคือต้องรอให้มันถึงจุดสูงสุดนะครับ หรือว่ารอขึ้นไปที่1 บาทตามที่เราหวังก็คือ1เราจะได้100,000อะไรประมาณเนี้ยอันนั้นก็ ผมมองว่ามันเสี่ยงไปนะครับมันเสี่ยงไปมันเสี่ยงที่อาจจะขึ้นไม่ถึงนะครับหรือว่ามันขึ้นแค่แวบเดียวแล้วตลาดมันก็หายไป อันเนี้ยเราคาดการณ์ล่วงหน้าไม่ได้เพราะว่าโลกบิตคอยน์มันเป็นโลกที่มันไม่แน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวผมนะแต่สำหรับคนอื่นอาจจะมองอีกแง่มุมหนึ่งก็ต้องขออภัยนะครับไม่ใช่แบบว่าผมมองต่างมุมหรืออะไรคือมันเป็นความการมุมมองของผมเองครับก็มองว่าถ้าขึ้นมา50 บาท50 ตังค์นะครับ เราขายที่ 30,000เราก็จะได้ประมาณ 15,000นะสมมตินะครับมันจริงมันอาจจะไม่เต็ม ก็ได้ประมาณ 15,000 15,000เนี่ยเราได้ทั้งทุนและ กำไรออกมาใช้ในชีวิตแล้วนะครับ แล้วอีกส่วน 30,000 นี้ เรา รอขึ้นไปที่1 บาทพอ1 บาทปุ๊บเราก็จะได้ที่ 30,000ใช่ไหมครับ อ่ะแล้วเรารออีก 30,000เนี่ย 30,000 นี้ก็คือหลายคนจะบอกว่า30,000โอเค แต่บางคนคิดว่าไม่เป็นไรหรอกแค่5 บาทถ้าขึ้นอีก5 บาทเราพอแล้วเราหยุดแล้วเราไม่เอาแล้วเราก็สามารถเอาส่วนที่เราจะรอ20 บาทนั้นนะครับมาขายตรง5 บาทก็ได้ อันนี้เป็นความกาวส่วนตัวนะครับเป็นความกาวล้วนๆนะครับ ไม่สามารถนำให้เป็นทักษะในการลงทุนนะครับเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงคุณต้องยอมรับความเสี่ยงในตนเองนะครับอันนี้แค่เป็นความเล่าในความคิดส่วนตัวนะครับ ก็ เราก็สามารถที่จะแบ่งไปนะครับแล้วทำไมผมถึงให้เก็บไว้ส่วนที่ว่าเป็น 10,000 สุดท้ายนะครับ 10,000 สุดท้ายอันนั้นน่ะ เรา ต้องยอมทำใจว่า ถ้ามันขึ้นไม่ถึงจริงๆมันขึ้นไปแตะอยู่ที่5 บาทอย่างที่เราตัดขายหมดตัวแล้วอย่างเงี้ย ไม่ไหวเราคิดมันไม่ขึ้นแล้วมันหมดอนาคตกับเราแน่เราก็สามารถตัดขายได้เลยอันนั้นนะครับตัดขายได้เลยจะลงมา4 บาท3 บาทเราก็ตัดขายได้เลยทิ้งไปเลย 10,000 อันนั้นนะครับมันก็เราก็จะไม่ต้องซีเรียสนะครับ แต่ที่ผม ให้เก็บเอาไว้ก็คือ เพื่อมันขึ้นล่ะมันขึ้นมากกว่านั้นล่ะครับมันขึ้นไปอีก มันไม่มีความแน่นอนนะครับเหรียญเนี่ยมันอยู่ที่ศรัทธาของผู้ถือนะความรู้สึกผมจะเป็นอย่างนั้น ก็เลยกันว่าเผื่อมันขึ้นเราก็จะได้อันนี้ก็เป็นความโลภแล้วก็ความกาวในตัวนิดๆนะครับที่ผมมองมุมมองของผมนะในการจัดการกับ ตัวเงินของลูน่านะครับ อันนี้ก็คือกาวล้วนๆนะกาวไปเรื่อยๆ ฝันตอนไปทำงานฝันก่อนนอนอะไรเงี้ยนะครับก็ ตอนนี้ ผมก็คิดว่ามันเริ่มไต่ระดับขึ้นเพราะทุกเหรียญมันขึ้นแล้วนะครับพอทุกเหรียญขึ้นการลงทุนก็เริ่มมีความมั่นใจขึ้น อัตราดอกเบี้ยก็โอเคขึ้นอ่ะมันถึงมันจะขึ้นแต่ว่ามีความชัดเจนครับมีความชัดเจนเมื่อมีความชัดเจน นักลงทุนก็ มีความมั่นใจพอมีความมั่นใจก็สามารถที่จะ เปิดการซื้อขายได้นะครับแบบว่ามั่นใจที่เราจะซื้อต่อแล้วมันก็จะขึ้นนะ บางคนหลายคนบอกว่า เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยววาฬก็ลงมาทุบอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย ผมคิดว่าตอนนี้วาฬก็คงไม่อยากจะทุบอะ เพราะวาฬก็เจ็บตัวไปเหมือนกัน ความรู้สึกผมนะผมคิดว่าคงเจ็บตัวไปเหมือนกันตอนนี้ก็ต้องหยุดรักษาแผลใจกันไปก่อนนะครับเพราะว่า มันเป็นวิกฤต ของเหรียญ บิตคอยน์แบบ แรงๆเลยอย่างแบบอย่างแรงเลยก็ว่าได้ผมว่ามันแรงอ่ะ ผมเลยมองว่าคงจะไม่มีการทุบง่ายๆอ่ะนะ ช่วงแรกเนี่ยครับช่วงเดือนแรกเนี่ย ตั้งแต่เริ่มปรับตัวขึ้นได้นะความรู้สึกผมนะอันนี้อย่าเชื่อผมไม่ได้นะผมเป็นการคาดเดานะครับ แล้วก็ลูน่าเราวันนี้น่าจะได้เห็นแต่ที่27นะความรู้สึกส่วนตัวนะครับอันนี้อย่าเชื่อผมนะครับอย่าไปเก็งกำไรซื้อแล้วก็ไปตั้งขาย27อาจจะไม่ได้กำไรก็ได้นะครับอย่าโดดข้ามนะครับแต่ถ้าใจเราพร้อมจะโดดข้ามโดดได้ ถ้าใจผมเองอ่ะผมคิดว่ามันขึ้นถึง27นะครับไม่งั้นเมื่อคืนผมคงไม่แอบตัด ออเดอร์เก่าทิ้งแล้วก็มาตั้งซื้อไปนะครับ ผมก็แอบกับตัดแต่พอร์ตนั้นก็คือ ซื้อและไม่เคยขายนะครับบอกเลยว่าไม่เคยขายซื้อไปเรื่อยซื้อเก็บไปเรื่อยนะครับแต่พอร์ตที่ผมทำคอนเทนต์เนี่ยเมื่อถึงจุดหนึ่งที่ผมได้กำไรผมก็ขายนะครับขายแล้วก็หมุนกลับลงมาใหม่นะครับ ก็ดูว่าการตัดสินใจมันจะถูกหรือมันจะผิดนะครับก็ อันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับ การรับได้ของแต่ละตัวบุคคลนะครับไม่แนะนำให้ ทำตามแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าการลงทุนมันมีความเสี่ยงเสี่ยงทุกอย่างนะครับ ก็วันนี้มันก็คงจะเขียวแล้วล่ะหลายคนก็คงจะเริ่ม ยิ้มได้กันบ้างนะครับจากเมื่อวานก็เศร้ากันโอ้โหแบบเครียด ทุกคนก็เครียดนะครับถึงแม้เราจะไม่ได้ ขออภัยครับคือถึงเราไม่ได้เกิดผลกระทบอะไรมากมายกับอัตราดอกเบี้ยที่เฟดจะประกาศขึ้นนะตอนนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะมันก็จะมีผลตามเรามาเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นราคาค่าข้าวของจะแพงขึ้นนะครับอันเนี้ยมันตามมาอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราเป็นนักลงทุนที่แบบเราต้องจ่ายหนี้กับ สหรัฐจ่ายเงินหนี้เป็นด้วยเงินดอลลาร์อย่างเงี้ยอันเนี้ย จะเกิดผลกระทบแต่ เมื่อ อัตราดอกเบี้ยมันออกมาชัดเจนแล้วหนี้ก็ต้องใช้อยู่แล้วครับเป็นเรื่องปกติมันก็ ชีวิตมันต้องเดินต่อไงชีวิตมันต้องเดินต่อธุรกิจก็ต้องเดินต่อ เราจะล้มเลิกธุรกิจเพราะเฟดขึ้นดอกเบี้ยหรอมันก็ไม่ได้ครับมัน ชีวิตมันต้องเดินต่อยังไงมันต้องเดินต่อและปรับตัวเข้าหามันเท่านั้นเองครับมันทำอะไรไม่ได้นะครับในการ เมื่อเราร่วมอยู่ในสังคมแล้วเราก็ต้องยอมรับสภาพแล้วก็ อย่างเราเล่นเหรียญคริปโตเนี่ยเราเล่นเหรียญลูน่าตอนนี้ผมบอกเลยผมเล่นอยู่เหรียญเดียวนะครับแล้วก็ ใครจะว่าผม โง่ในการที่จะลงทุนเหรียญเดียวนะครับเพราะว่าในความรู้สึกผมว่าเหรียญในตลาดนะตอนนี้ในความมั่นใจผมนะผมมั่นใจแค่เหรียญลูน่าเหรียญเดียวนะครับเหรียญอื่นผมไม่มีความมั่นใจ แล้ว ผมก็ไม่กล้าไปลงทุนด้วยเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าเหรียญไหน จะล้มเหมือนลูน่าคลาสสิกนะครับแต่ตอนนี้ลูน่าคลาสสิก ไม่ล้มแล้วนะครับความรู้สึกผมนะกล่าวล้วนๆนะครับมันไม่ล้มแล้ว เจอวิกฤตขนาดนี้ ทรงราคาอย่างก็ไวอากร้านะครับมันซึ่งแบบ ความมั่นใจของชุมชนสูงนะครับสูงมากสูงจนแบบ ผมคิดว่ารายใหญ่น่าจะหันมามองมั่งแล้วล่ะนะครับ แต่เพียงแค่รอจังหวะที่ว่าจะเข้ามานะครับ เข้ามาเพื่อช้อนนะครับตรงนั้นแหละครับมันก็จะเริ่มพุ่งขึ้นนะ ผมคิดว่ามันไม่นานนะครับเหรียญของ Luna Classic นะแต่ เหรียญลูน่าใหม่เนี่ย ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะหนึ่งด้วย ราคาที่มันตกลงไปมากตอนนี้เหลือประมาณ2ดอลลาร์กว่าเองมั้ง ประมาณนั้นนะที่ ผมถือไว้กับอีกกระดานหนึ่งนะมันไว้แค่นั้นนะผมก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรมัน ก็ถือติดไว้เป็นขวัญถุงนะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับมันนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ทาง Bitkub เขา โอนเหรียญเขาเปิดให้ซื้อขายลูน่า2ได้ก็อาจจะโอนเหรียญเอาไว้นะครับ โอนเหรียญมาไว้ใน Bitkub นะครับเพราะว่าในการโอนเหรียญใน Bitkub มันขายง่าย มันขายง่ายกว่ากระดานอื่นนิดนึงคือเราไม่ต้องไปแลกเป็น USDT เราแลกเป็นเงินไทยเลยนะครับขายปุ๊บเราก็ได้เป็นเงินไทยนะครับซึ่งมันคล่องตัวสำหรับเรานะครับแต่สำหรับบางคนเขาอาจจะไม่ค่อยคล่องตัวเพราะว่าการที่เราขายแลกเป็น USDT มันก็มีขึ้นมีลงต่อนะครับ อาจจะช่วงที่เราขายเนี่ย เราจะขายในช่วงที่ USDT ขึ้นสูงก็ได้ครับมันก็เลยได้มากกว่าที่จะ ขายเป็นเงินไทยที่ราคามันคงที่นะครับ ก็ ไม่ได้แบบ ซีเรียสตรงนั้นนะครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยวถ้า Bitkub เปิดให้ขายก็ คงโอนกลับเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็ยังเปิดการซื้อขายไม่ได้ก็ต้องใจรอกันนิดนึงครับสำหรับลูน่า2นะครับ ก็คลิปนี้ก็ พูดไร้สาระ มานานแล้วครับก็ ใครที่ อยากจะรอ เก็งกำไรก็ผมคิดว่าวันนี้น่าจะพอเก็งกำไรกันได้บ้างนะครับ ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่กดติดตามช่อง แล้วก็เข้ามา รับชมกันอย่างหนาแน่นนะครับก็กราบขอบคุณจริงๆผมไม่มีอะไรตอบแทนนอกจากคำว่าขอบคุณและก็ขอบคุณนะครับ ก็ขอให้เดินทางไปทำงานกันอย่างปลอดภัยแล้วก็ให้ปลอดภัยในที่ทำงาน แล้วก็หาเงินแล้วก็มีความสุขกับครอบครัวนะครับ จงจำไว้ว่าเงินไม่ได้สำคัญ ทั้งหมดนะครับครอบครัวและคนใกล้ชิดเรา สำคัญที่สุดนะครับก็ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับน่าจะเป็นตอนหลังเลิกงานแล้วนะครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ